สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ น้องเอิร์ธนะคะ
สวัสดีครับ
น้องเอิร์ธนะคะ แล้วก็พี่โจนะคะ ที่ช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรกเตอร์อะไรคะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบะแมนบะแมนบะแมนแน่นี่บะแมนแน่นี่
น้องเอิร์ธแล้วก็
พี่โจ้หน้าตาดีตรงต่อนะแม่เอาไหมเอาไหม
โอเค โอเค เอาใหม่นะหนึ่งสอง
อืม
สาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธนะคะ
ครับผม
แล้วก็พี่โจหนุ่มอุบลคนหน้าตาดีจังหวัดที่มีคนหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย โอเคไหมอืมนะคะ
เนี่ย มันต้องแน่นี่แม่ต้องเต็มยศนะครับก็
ที่ช่อง YouTube
<laughs> อย่าอย่าอย่าตัวกันเอง
นี่ยัง โอเค
มันสิคำอ้าวต่อ
ที่ช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะวันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิว
ครับผม แคทสามสองศูนย์ครับผมเอาคือมิดยังไงได้ไหมมึงคุณไปอะไรเอา
นะคะวันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิว SK สองร้อย YN สิบสองนะคะ
ครับผม
คันนี้จะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดบุรีรัมย์เปอร์นะคะ
เดี๋ยวพอดีเราเปิดส่งไปเมื่อคืนดีแล้ว
อ๋ออันนี้จังหวัดอย่างบุรีรัมย์เพื่อน
อันนี้ของปลาเลี่ยนดิ
อ๋อบ่
เออ
เอาไม่ได้บ่
ฮะ
เข้าไทยไหมบ่หรือว่าเอาเลย
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเขาเขาคนเปิ้นๆอยู่แล้วสบายสบาย
เอาเลย เอ้าของของพี่ธีรศักดิ์ส่งไปเมื่อคืนใช่ไหมอ๋อลืมลืมเพราะเมื่อวานนี้หนูไปส่งลูกค้าหนูก็เลยไม่รู้
เออสบายมาขึ้นเนี่ยเที่ยงคืน บอกแล้วจะว่าบอกแล้วว่าจะบอกแล้วจะขายลายมันเปิ้น
อันนี้จะจัดส่งไปที่ไหนอาจะจัดส่งไปที่ไหน
อันนี้ของปลาเลี่ยนของปลาเลี่ยน สายสองครับ
สายสองใกล้ๆนี่เองนะคะ
ครับผมเอาเอาไหมเอาไหมเอาเริ่มไหมเริ่มไหม
โอเค เรียกว่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าคันนี้เป็นคันส่งท้ายก่อนหยุดวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่จะทำการจัดส่งนะคะ
ครับ
คันนี้เป็นของปาเรียนนะคะจะทำการจัดส่งไปยังสายสองนะคะคันนี้เป็น
ครับผม ครับสวัสดีครับครับ ครับผม
SK สองร้อย YN สิบสอง
ครับผม
ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ชั่วโมงประมาณนะคะ
ครับผม ประมาณประมาณครับประมาณการนี่คือกันบ่
ราคา คือ
ก็คือเนาะ
คือ <laughs> ค่าตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
มันนี่เดี๋ยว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 ให้เวลาตั้งสติก่อนมันเป็นยังไงคือเป็นเปิ่นๆคุณมีความรู้สึกไงที่คุณจะได้กลับกับไอ้กับ
ห้า กลับบ้านนอก
เอ้าเธอคนที่ไหนเนี่ย
อืม คนอุดรแล้วเราจะกลับบ้านเรานะคะ เราจะไป
อ๋อ
อยู่ไร่อยู่นาบ้างนะคะ
เอาเมื่อนั้นคือว่าดำหน้าว่าเป็น
อย่างก็ไปขอเงินไงไปหน้าก็คือไปขอแต่เงิน
เออ
เออบัดที่นี้พ่อแม่ก็เลยบอกว่า
จบ แปลน อืม
ซ่อมมาขอเงินเด้อหาเฮ็ดในหน้าจังซี่เออ
อืม จบ
จบอืม
เออสืบมาถามอีกคุณไปนาจุดประสงค์ของคุณเพื่อ
ไปขอเงินค่ะ
อ๋อแล้วทำไมคุณต้องไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่ด้วยคะ
เอาคนขี้ขลาดเนาะข่อยมันคนขี้ขลาดแหมมีพ่อมีแม่ให้ขอก็ขอโลดพี่น้องอย่าไปแบบจะไปขอเงินพ่อแม่เฮ็ดหยังมีพ่อมีแม่ให้ขอเฮาต้องขอ เออ
โอ้ย
เฮ็ดงานแล้วยังขออยู่นี่
คุณมีความคุณมีความหวังว่าคุณจะได้กี่พันครับที่คุณกลับไปเที่ยวนี้
อู้ขันตามตรงขอเป็นหมื่นแล้วว่าข่อย เออ อย่ามาบอกนะข่อยเด้อรักพันนะคะ ทำงานแล้วทำไมขอเงินพ่อแม่เอามีพ่อแม่ให้ขอไหมบ้างสิ โอเค ตัดมาที่รถของเรากันดีกว่านะคะ
เดี๋ยว
อะไร
เราขอเราขอเอ่อยืนหัวสักคราแล้วว่าน้ำตาแต้ก
ได มีพ่อแม่ขอเนาะ
โอ้ซึ้งขนาดซึ้งใจนี่แหละเรามีความซาบซึ้งมากในในคำตอบของคุณนะ
อืม นะคะ
ทำให้เราหัวน้ำตาแตก
เอาบอกค่าตัวหน่อยค่าตัว
นะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่สองล้านนิดๆนะครับคันนี้สองล้านนิดๆครับผม
ไม่ได้ทำสีนะคะไม่ได้ทำสีทั้งคัน เก็บสีให้แต่บอกก่อนว่าคันนี้ไม่ได้ทำสีทั้งคัน โอเค
ครับ
เราล่วงเลยเวลาสมควรมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่โจพาไปทัวร์นะคะ
ครับ
พาไปดูสำหรับ
โอ้ยกินง่ายโพดโอ้ยเดี๋ยว
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยนะคะแดดร้อนเอาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เส้นน้ำตากันเด้อหัวเอาพร้อม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยนะครับโจ้นะครับพร้อมกับน้องเอิร์ธนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราทำงานนะฮะเป็นวันสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะหยุดเราจะมาพบกันใหม่อีกทีวันที่สิบเก้า
ครับผม สงกรานต์ แจ้งวันหยุดคุณคุณผู้ชมหน่อย
นะครับเราจะทำการหยุดตั้งแต่เมื่ออื่นเป็นต้นไปนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็จะเปิด
สิบเอ็ดถึงวันที่สิบแปดนะคะ
เปิดทำการวันที่สิบเก้า
สิบเก้านะคะ
นะครับก็ตอนเช้านะครับก็จะมาเจอกันอีกแล้วครับท่าน
โอเคค่ะ ครับผม
นะครับวันนี้ก็รีวิวส่งท้ายกันหน่อยนะก่อนวันปีใหม่ของเรานะครับก็ตัวนี้เป็น
ครับ
SK สองร้อยขีดแปด YN สิบสอง นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังสายสองครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ ปาเรียน
ป๋าเรียนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่อุดหนุนกับเราเป็นคันที่
ยืมยืมนิ้วคอยบ่ยืมนิ้วคอยบ่
สี่นะครับ นะครับก็หลังจากที่แรกเราพบกันที่ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกแล้วตามมา SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ตามมา
ว้าว
SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็วันนี้ป๋าเรียนของเราจัดหนักจัดเต็มนะครับ
ว้าว เล่นรุ่นใหญ่กันไปเลยนะคะ เอสเคสองร้อยค่ะ
ใช่ครับ SK สองร้อย นะครับตัวนี้บอกพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับตัวนี้ไม่มีระบบลายหัวเจาะมานะฮะทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับก็ได้ทำการติดตั้งระบบลายหัวเจาะให้ท่านนะครับ
นี่ ครับผม
แน่เบิ้งพี่น้องติดแบบมืออาชีพนะครับติดแบบมืออาชีพประกับลาย
ในราคาสองล้านต้นๆนะคะ นี่นะคะ
แม่นครับแม่นแม่นครับแต่ตัวนี้นะครับเรา
อย่าง
เครื่องบินมาทาคือจะได้เพียบาทมาเด้
อย่าเฮาเด้อไอายอย่าเฮา <laughs> เหาะล่องห้องก็แบบวู้จะสีด้วยล่ะ <laughs> โอเค
โอ้ย
ต่อกันเลย
นะครับช่วงล่างก็มาเป็นใบแท็กหกสิบเซนนะครับ
แปดสิบค่ะ แปดสิบ
ช่วงล่างก็มาเป็นใบแท็กหกสิบเซน
โอเค แล้วก็
นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นใบแท็กแปดสิบเซนให้โอ้ยสิได้นั่งรถเมียน้ำกันมาวันนี้มะ
ค่ะ นะคะ ตามนั้นนะคะ
นะครับอันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นใบใหม่ให้นะครับเนื่องจากอ่าป๋าเรียนจะไปโรงงานเลนนะครับรับดินด้วยนะครับก็แล้วแต่จุดประสงค์ของคุณลูกค้านะครับจะต้องการเป็นใบแท็กหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนนะครับก็ก็
ได้หมด
จัดการให้นะครับเราก็ตกลงกันนะครับว่าท่านจะแบบไหนนะราคาก็มาว่ากันนะพี่น้องครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับทำให้ใหม่หมดนะครับทุกอย่างโรลง
ค่ะ
roller นะครับบูทตรงสลักนะฮะเคลียร์ให้ท่านใหม่หมดเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ
อย่างที่บอกสีเราไม่ได้ทำทั้งคันนะคะ
ส่วน ครับผม
นี่เป็นสีเดิม
แม่นแล้ว นะเป็นสีเดิมครับนี่
แต่แต่ฝั่งด้านนี้เป็นสีใหม่
ครับผมก็มีสีใหม่เฉพาะคาน นะครับคานแล้วก็ตูดนะครับนี่
ใช่
ครับแต่ภายในนี้ก็ยังสวย ปิ๊งอยู่เลยนะครับผมอันนี้เป็น YN สิบสอง นะครับมีระบบปรับ control ให้ด้วยนะฮะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ปึ๊บโอเค
นะครับนี่ ขออนุญาตปิดนะครับ ครับส่วนคานกับตูดนะครับเราก็ทำการ จัดให้ท่านใหม่นะครับเพราะส่วนใหญ่สองร้อยมาเนี่ยตูดจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าเขาเป็นช่วงยาวนะครับก็จะถลอกปอกเปิกนะครับก็จะไปโดนปุโดนนู่นโดนนี่นั่นบูบี้ปุปินะฮะเราก็ทำการเก็บทำให้ท่านใหม่นะครับ แต่ส่วนบูมนะครับก็ยังเป็นสีเดิมคานฝั่งนี้ก็ทำให้ใหม่นะครับอันนี้ยังเป็นสีเดิมครับผม
นี่เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้เก็บให้นะคะแต่ว่าแผงข้างนี้เป็นสีเดิม
อันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ ครับผมแต่เราก็ทำการเจาะนะฮะเพราะเราชอบเจาะนะฮะแผงข้างนี้เราเจาะให้ท่าน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเจาะเจาะเจาะค่ะ
นะครับ
เรามันสายเจาะอยู่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็พวกบูชสลักนะครับแล้วก็ซีลกระลงกระบอกก็ทำให้ท่านใหม่ซีลกระบอกซีลกระบอกนี่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม
นี่นะคะ
ช่วงล่างก็กับบูชให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมกับเปลี่ยนใบแท็กนะครับ บุ้งกีนะครับโอ้อันนี้บุ้งกีนะครับอันนี้ขอนำเสนอบุ้งกีนะครับบุ้งกีที่เป็นบุ้งกีห้าแก้วนะครับ
เป็นบุ้งกี่ห้าฟันนะคะ
นะครับผมแล้วก็เราก็ทำการเสริมด้านหลังให้ท่านนะครับนี่ด้านหลังของเรานะครับบางท่านชอบเป็นแบบเรียบนะครับเราก็จัดแบบเรียบให้ท่านนะฮะต้องการเป็นแบบใบแท็กนะครับเราก็จัดใบแท็กให้ท่านแล้วแต่ลูกค้านะครับอยากได้แบบไหนครับจัดให้แบบนั้นนะครับ
โอเค
แก้วจะเป็นแบบร้อยบนร้อยล่างร้อยข้างนะฮะก็จัดให้ท่านได้นะครับส่วนด้านข้างนะครับเราก็เสริมมานะครับอันนี้เสริมด้วยพี่น้องอันนี้เราเสริมเพิ่มขึ้นมาครับที่แรกมันหักมาแล้วนะครับแต่คุณลูกค้าบอกว่าจะไปเวลาไปเจอขุดปูนก็ต้องอัดให้แหนกแหนกหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนบูชสลักต่างๆนะครับ ก็ทำให้ใหม่นะครับแล้วก็กระบอกบุ้งกีนะครับเราตรวจเช็คดูแล้วนะครับว่ามีรอยเราก็ทำการไปอัพโคมให้ท่านใหม่นะฮะ ในเสร็จสับในราคานี้เลย
นี่ติดตั้งระบบไล่หัวเจาะให้ด้วยนะคะนะคะ
แม่นครับผม
โอเค ไป
นะครับเรามาดูทางด้านหัวเก๋งนะครับก็ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้าครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือใส่รถคันใหญ่
ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่วางเกิบนะครับก็คือติดให้ท่านทุก
ค่ะ
ทุกทุกเจ้านะครับนอกจากบางท่านต้องการเข้างานแคบที่
ทุกคัน
ซอยลูกค้าบางท่านก็ไม่เอานะครับเราก็จัดตามท่านนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งสองดวงนะครับ นี่ แล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับไม่ได้พ่นสีนะครับผมอันนี้ลูกค้าต้องการเป็นแบบเดิมๆนะครับแล้วก็เบาะเบอร์ก็หุ้มหนังให้ท่านใหม่ นะครับนี่เก็บให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็แอร์ล้างใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะโซโล่ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะโซโล่นะฮะกรุณาเดินไปตรงนู้นเลยนะครับเข้าห่มนะครับเข้าห่มนะฮะ
หาร่มก่อนหาร่มก่อน
อันดับแรกนะครับ เปิดแอร์ก่อน อย่าปรับเบาะนะครับ เพราะว่าขาสั้นครับ เออ นะครับ โหมดออโต้นะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ ยกครับ โอ้เร็วแท้ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ เอาเลยนะครับ พวกบูชสลังนะครับ เราก็ทำในท่านใหม่นะครับ นี่ ทำแน่นๆครับทำ แน่นขึ้นมาได้ติดเสียง แต่สองร้อยนี่มันจะ นุ่มน้ำนุ่มน้ำหน่อยนะครับ แต่นิ่มครับ ดัน โอ้โห ออกตัวแรงไปเลยครับล้อกระดกเลย เร็วมากครับ เราจะมาลองสปีดกันนะครับ โอ้รถสวิงจัดนะ เดี๋ยวเรามาลอง ระบบตัวเดินกันนะครับ เอาครับ
อากาศร้อนมากนะคะท่านผู้ชม เพิ่งเหงื่อข่อยดู <laughs> ก็คือแบบ โชคโชนมาก
นั่นแหละ นั่นแหละจะได้จะได้ผอม
เหรอเอออยากผอมสักทีนึงอ่ะ
อืม ดีกว่าเธอจะไม่ต้อง เนี่ยเธอมาถ่ายรีวิวบ่อยๆเธอจะไม่ต้องเข้าตู้ซาวน่าเข้าใจป่ะ
อ๋อเหรอบ่เคยเขาจากเทื่อ <laughs> บ่มีเงินเขา <laughs> นะคะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิว SK สองร้อยขีดแปด YN สิบสอง ซึ่งจะเดินทางไปยังสายสองนะคะสำหรับ
ครับผม ครับผมถ้าสายสามนะครับ
ฮะ
สายสามนี่รับไม่ได้นะครับเพราะว่า
อุ้ยไปบ่เป็น <laughs> ไม่เตรียม
ยังวันนี้วันนี้ก็ยังเป็นเบอร์ว่ะ
ไม่เตรียมหนูก่อนนอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> ช่วง
วันนี้วันนี้เธอเบอร์รู้ตัวไหม
ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีเออ
อ๋อสิพระเอกเป็นไหนพระเอกรอป่ะ
ฮะ ฮะ
พระเอก
รอแล้วเนาะข
อืม่
อยเบิ้งแต่พระเอกได้ข่อยบ่เบิ้งดอกหนังเนื้อเรื่องยังไงไม่รู้นะคะดูแต่หน้าพระเอกนะคะ
หน้าหน้าหน้าตาคือไปใส่มั่นนี่เบิ้งซีรีส์เกาหลี
เอออุ้ยแรงมาก <laughs> แรงมาก
เคยไปใส่มั่นบ่
บ่เคยแต่ก็พ่อจะเดาออก <laughs> นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสำหรับ
อ๋อไม่ได้ออกนะ
SK สองร้อยขีดแปดเดี๋ยวจะมีเข้ามาภายในเดือนนี้อีกนะคะก็โทรมาสอบถามได้นะคะช่วงสิ้นเดือนเดี๋ยวกริ้งกรางบอกเบอร์โทรเลยค่ะ
ครับผม ครับผม ศูนย์แปดห้าแปดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดแปด
และ
ศูนย์แปดสองเก้าหนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่แปด
ค่ะแต่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะบริษัทของเราปิดทำการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด เมษายนนะคะ
ครับผมแล้วเปิดทำการไปไหนครับ
สิบ สิบเก้า <laughs> เอาวันนี้เป็นอะไร สิบเก้า
เออ
นะคะ สิบเก้า
ครับผม
นะคะ
อ่ะเปิดเราอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดนี้ก็ยังหยุดอยู่นะครับผมแต่เราเปิดทำการวันที่สิบเก้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เราถึงวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดก็จะมาเหมือนกัน
<laughs> สิบเก้า เจอกันเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม
ครับผมเออ
สิบเก้า เจอกันนะคะ
ครับสิบเก้าเจอกันนะครับ แต่ถ้าท่านมาก่อนก็อาจจะไม่ได้เจอเรานะครับเพราะว่าเรามามาวันที่สิบเก้า
นะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ โอ้ย
ว่ามันนี้มันนี้นี่อาการหนักเด้อวันนี้รู้สึกว่าอาการหนักนะเรา
ใช่ ตอนนี้ก็เหงื่อชุ่มตัวมากไปเลยไม่รู้แบบเป็นออกร้อนๆ
อ่ะ
สงสัยช่วงนี้ไม่มีคนทำบุญให้
เอาไป
<laughs> นะคะ ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถขุดน้ำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ นึกถึงบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
เราสองคนและพนักงานทุกๆท่านเลยนะคะยินดีให้บริการค่ะ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ไทย
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ